มา test switching นะครับ เป็นของผมเองนะครับ แบรนด์ผมเองนะครับ มาดูว่าไฟ output จะเหลือกี่โวลต์นะครับ จ่ายกระแส output ได้กี่แอมป์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ผมจะ test เป็น 2 ซีกเลยนะครับนะ นี่นะ V บวก V ลบเลยนะครับ จะดูก่อนนะครับ ว่าไฟมันจะเหลือ เยอะไหมนะครับ เหลือ 174 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ เหลือ100ประมาณ 170 แหละครับ ที่มันตกลงเรื่อยๆเพราะว่าไฟบ้านมันตกนะครับ ไฟบ้านมันจะตกเยอะนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะวัด กระแสขาเข้านะครับ แล้วก็ไฟบ้านตกเหลือกี่โวลต์นะครับแป๊บหนึ่งครับ มาต่อนะครับ ไฟบ้านผมมา 229 โวลต์นะครับบวกลบไม่เกิน 230 โวลต์นะตอนนี้นะครับทำให้ได้ output ออกอยู่ประมาณ 136 137 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะมา test ดูว่ากินกระแสขาเข้ากี่แอมป์แล้วไฟตกเหลือกี่โวลต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ เหลือ 194 โวลต์นะครับ กินกระแส 25 แอมป์กว่านะครับ 25 แอมป์กว่านะครับ ไฟตกเหลือ 194 ได้อยู่นะครับ ก็ ไฟไม่พอนะครับ จริงๆ switching ไปได้อีกนะครับนะ test ให้ดูคร่าวๆนะครับ กับ full bridge นะครับ ใช้เป็น IGBT 70 แอมป์ทุกตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ที่ 8 โอห์มนะครับ ที่ 8 โอห์มได้กระแสที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ทีนี้ผมจะ test ดูต่อซีกหนึ่งนะครับ เพราะอะไรนะ เพราะว่า ผมอยากจะดูว่าไฟบ้านมันไม่พอเนี่ย แต่เราจะดูซีกหนึ่งว่ามันทำงานเต็มที่ อยู่ที่กี่แอมป์นะครับ ถ้าอยากจะ test ให้ไฟบ้านพอนะครับ เรา test หนึ่งฝั่งพอนะครับ หนึ่งฝั่งได้กำลังสูงสุดเท่าไหร่ ก็แสดงว่าได้กำลังเท่านั้นนะ เพราะว่า เราจะเอาไปคูณสองฝั่งเลยนะครับ ว่าถ้าเราไป test สองฝั่งนี่ไฟบ้านไม่พออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า switching ตัวนี้มันมีกำลังวัตต์สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ test แค่นี้พอนะครับ test แค่นี้ test แค่ฝั่งเดียวนั่นแหละนะครับ จะได้เอามาคูณ2ออกจะได้ ไฟจะได้ไม่ตกเยอะครับทีนี้ผมจะ test ที่ เหมือนเดิมนะครับ 8 โอห์มก่อนนะครับ หนึ่งข้างนะครับ ว่ากินไฟเข้า ไอ ตัวทีนะครับ กินไฟเข้ากี่ แอมป์นะครับหนึ่งฝั่งนะเอาหนึ่งฝั่งก่อนนะครับ โอเคหนึ่งฝั่งก่อนนะครับ ยังไม่มืดนะครับนะ ถ้ามันมืดกว่านี้ไฟมันจะอ่อนนะครับเพราะว่าคนใช้ไฟเยอะนะครับ เรามาดูกันหนึ่งฝั่งนะครับ ไฟตกเหลือ 119 โวลต์นะครับ กินกระแสอยู่ 10 แอมป์นะ โอเค กินกระแสอยู่ 10 แอมป์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ เดี๋ยวมาดู output นะครับว่า output จะได้กี่แอมป์นะครับ แป๊บหนึ่งครับ มาดู output นะครับ output จะได้กี่แอมป์นะครับ ต่อซีกนะครับ 13 แอมป์ 14 แอมป์นะครับ 13.8 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะ test ที่ 6 โอห์มนะครับ จะได้กี่แอมป์นะครับแป๊บนึง มา test ที่ 6 โอห์มนะครับ ต่อซีกนะครับ ว่าจะได้ไฟกี่แอมป์นะครับ 15 แอมป์ 15.5 นะครับ ไฟตกกี่โวลต์นะครับ ไฟตกเหลือ 216 โวลต์โอเคยังพอได้นะครับ เดี๋ยวแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะจับดูไฟต่อซีกมันจะตกเหลือกี่โวลต์นะครับ